สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วิธีการ ฉีดยาและก็ ฝังฮอร์โมนนะครับควบคุมการ กำหนัดของงัวขุนนะครับงัวเพศผู้นะครับ เดี๋ยวสิมีวิธีการจังใดนะครับแล้วก็เพิ่นเฮ็ด แบบนี้เพื่อหยังนะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกเทื่อนึงมั้งครับ
ครับผมวันชัยบัวหอมครับ
ครับ คุณพ่อวันชัยบัวหอมนะครับเมื่อนี้ให้หมอเพิ่นมาหยังครับ
มื้อนี้หลังจากที่เฮาเอางัวลงมาในฟาร์มแล้วประมาณ2 อาทิตย์ก็ ให้หมอเพิ่นมาทำการฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงแล้วก็ฮอร์โมนฝังหูครับ เพื่อ คือ
อ๋อครับเพื่อลดการกำหนัดของงัวผู้เนาะ
ครับผม
ครับบัดนี้เฮาเฮ็ดแบบนี้ก็คือเทื่อเดียวจบจังซี่บ่ครับ
สำหรับ ฮอร์โมนก็ครั้งเดียวครับ แต่ว่ายาบำรุงกับถ่ายพยาธิก็ประมาณจัก2 เดือนอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อประมาณ2 เดือนจั่งเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
ครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง สังเกตการนำนะครับมื้อนี้นะครับ วิธีการฝังเข็มนะเอ้ยวิธีการฝังฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ ฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงนะครับ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังครับ
มื้อนี้สิมา ฝังฮอร์โมนในใบหูครับ
ฝังฮอร์โมนในใบหูครับ
ครับ เพื่อลดการที่มันดื้อนะครับ
อ๋อบ่ให้มันมีกำหนัดเนาะ
แม่นครับ
ลดความกำหนัดของงัวนะครับ
ครับ แล้วก็ฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงครับ
ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์นะครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับ เชิญเลยครับ อุปกรณ์เขามีหยังแหน่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนครับ
อ๋อตัวนี้คือฮอร์โมนเนาะครับบานิกาวิธีการใส่เนี่ยเขาใส่ยังไงครับตัวนี้
อันนี้ก็เป็นปืนครับ ที่ใส่ฮอร์โมนเข้าไปในนี้แล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ยิงฝังที่ใบหูครับใต้ผิวหนัง
ยิงฝัง ครับยิงฝังที่ใบหูใต้ผิวหนัง
ครับ ครับ
นะครับ ตัวหนึ่งเขาสิใส่จักอันเนาะจักตัวเนาะจักอันนี่จักวงนี่ครับจัก
อ๋อ
ต่อตัวนี่ไหม
มันจะเป็นเขาเอิ่นยังไง
อ่า
เป็นเม็ดนะครับ
อ๋อเป็นเม็ดตรงนี้คือ1 เม็ดบ่ครับต่อหนึ่งช่องนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกโม่เนาะเขาเรียกเนาะ
ครับแม่ครับตัวละแถวครับนี่
เป็น อ๋อก็คือใช้ตัวละแถวนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับลดการกำหนัดนะครับว่าให้งัวเพศผู้มีอารมณ์ทางเพศบอกง่ายๆซะครับ
กำหนัด ครับ
ต่อไปนะครับต่อไป เดี๋ยวนะครับเป็นสิแกให้เบิ่งนะครับ
ลูกโม่
นี่นะครับวิธีใส่นะครับ
ปึ๊บ
นี่นะครับใส่เข้าไปกับประมาณนี้เนาะ
นี่ครับ ครับ แมนครับ
กะพร้อมยิ่งใส่ได้เลยนะครับยิ่งมันกะสิลั่นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับหนึ่งแถวต่อหนึ่งตัวนะครับ
หนึ่งแถวต่อหนึ่ง
บัดนี้ อายุการใส่งานมันสิอยู่ได้โดนบ่
6 เดือน 6 เดือนครับ
ประมาณ6 เดือนนะครับ
ครับ ก็มันก็สิพอดีครับที่เฮาขุนนะครับ
พอดีกับที่เฮาขุนพอดี
แมนครับ
นะครับ หลังจากนี้ไปแล้วก็เฮาจะเฮ็ดหยังต่อครับหลังจากฝังหูแล้ว
ฉีดยาพยาธิบำรุงครับ
ฉีดยาพยาธิที่กำลังดึงอยู่นี่แม่นบ่ครับ
แมนครับอันนี้ยาบำรุงครับไบโอคาทาลีน
ไบโอแคทาลีนนะครับ
ครับ
ไบโอแคทาลีนนะครับ ใส่ประมาณจักซีซีนอขันว่ารุ่นนี้
15 ถึง 20 ซีซีครับงัวใส่นี่ครับ
อ๋อ15 ถึง 20 ซีซีนะครับตัวนี้ก็สิคุ้มอยู่ได้ประมาณ
6 เดือนครับ
6 เดือนเหมือนกันนะครับ
แมนครับ
นี่ก็ได้2อย่างแล้วเนาะ
ครับ
ได้ฝังหูนะครับแล้วก็ ยาบำรุงนะครับบัดนี้เฮ็ดหยังต่อครับบัดนี้
ถ่ายพยาธิครับยาถ่ายพยาธิถ่ายพยาธิ
อ๋อยาถ่ายพยาธินะครับตัวนี้
ฆ่าทั้งภายนอกและภายในครับ
อ๋อถ่ายพยา
แล้วตัวนี้จะเป็นพัดครับคือฆ่าพยาธิหัวใจด้วย
อ๋อ
ไอเวอร์เมกตินพัดครับ
ไอเวอร์เมกตินพัดนะครับตัวนี้ก็คือ ใส่กับภายนอกภายในเนาะแล้วก็พยาธิในหัวใจนะครับตัวนี้เพิ่นว่านะครับตัวนี้เฮาฉีดจังไหนเนาะ
ครับ ครับ ฉีดเข้าใต้ผิวหนังครับ
ใต้ผิวหนังจักซีซีครับงัวประมาณรุ่น
50 กิโลต่อ1 ซีซี
50งัวรุ่นนี้ประมา
หัวรุ่นนี้ประมาณ
ณถึง 200 บ่
มัน
ประมาณ250
250ครับ 200 ถึง
ประมาณ 200
250เขาก็ใส่5 ซีซีครับ
5 ซีซีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเบิ่งนะครับสัตวบาลนะครับเพิ่นมา เฮ็ดเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นในการ เลี้ยงงัวขุนนะครับก่อนสิมาเฮ็ดนะครับเพิ่นก็พักไว้ก่อนนะครับพักงัวไว้ก่อน2 อาทิตย์นะครับเพื่อให้งัวปรับสภาพอากาศแล้วก็ อยู่กับคอกนะครับปรับโตนะครับ ลดอาการเครียดจากการเดินทางมานะครับเพื่อก็ กำลังจะ มาเริ่มเฮ็ดโปรแกรมนะครับโปรแกรมในการสีเข้าขุนงัวนะครับ ต้องฉีดยาม่วงเฮ็ดหยังครับต้องฉีดยาม่วงเฮ็ดหยังเนี่ย
หมายไว้ว่าเฮ็ดแล้วครับ
อ๋อนี่นะครับตัวใดเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิ
มันงัวฝูงนะครับ
หมายไว้นะครับ
เก็บลงครับ
บ่เห็นซื่อๆครับฉะนั้นเรียงงามอยู่นี่
ครับในการเฮาฝังฮอร์โมนลงใต้ใบหูนี่
ครับ
เฮาจุดสำคัญนี่เฮาต้องคำนึงถึงหยังครับนี่เฮ็ดจังได
บ่ให้มันถูกเส้นเลือดนะครับแล้วก็ความสะอาดครับรักษาความสะอาดต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดก่อนครับ
อ๋อต้องมีแอลกอฮอล์เช็ดก่อน
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับแล้วก็คืออยู่ใต้ใบหูเนาะ
แม่นครับ
ฝังเข้าไปใต้ผิวหนัง
แม่นครับบ่ให้มันถูกเส้นเลือดครับ
นะครับบ่ให้โดนเส้นเลือด ครับตอนนี้ก็คือข้อควรระวังนะครับ
แม่นครับมันสิเป็นแถวจั่งซี้นะครับ
นี่นะครับ
แถวเรียงกับเส้นเลือดเลยเหรอครับนี่
อ๋อเป็นแถวขึ้นมาเรียงกับเส้นเลือดนะครับเพิ่นว่า
ครับ ครับ ระยะเวลามันก็ ละลายมันก็สิประมาณ6 เดือนครับละลายจากมื้อนี้จนถึง6 เดือนครับ
อ๋อมันก็สามารถก็คือมันจะละลายไปเรื่อยๆคุ้มไป
ครับคุมไปเรื่อยๆครับ
ไป
แม่นครับ
เรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆ
ครับ
ครับผม ครับในการฉีดยาเนี่ยเขาฉีดจังไหนครับตัวนี้
ไอยาฆ่าพยาธิไอเวอร์เมกนี่ครับฉีดใต้ผิวหนังครับผม
อ๋อใต้ผิวหนังเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ยา
พ่อขอคลิป
ไบโอคาคาลินฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับผม
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีฉีดนำกันนะครับว่าเพิ่นฉีดลงแบบใดครับ
ไบโอนะครับเด้อ
อันนี้ไบโอนะครับ ไบโอ
ฝังเข้ากล้ามเนื้อเลย
ฝังเข็มเข้าไปเลยนะครับ
90 องศา
โอ้ ดึงไปอีกได้บ่
โอ้ขนาดฝังแล้วก็ยัง ยาท่านออกดี
สองมือเลย สองมือสามมือเมื่อยเดี๋ยวมัน ตัวนี้เขาฉีดแบบซักๆลงเนาะครับเนาะ
แม่นครับดึงหนังออกพร้อม
ดึงหนังออกแล้วก็ฉีดแบบซักๆลงนะครับตัวนี้จะเป็นขาพยาธิเป็นไหมครับ
แม่นครับผม
ครับ ค่อยๆปล่อยยานะครับ
ครับก็มื้อนี้เนาะครับเราได้มาเฮ็ด ฮอร์โมนฝังใบหูเนาะครับกับฉีดยาพยาธิบำรุงครับ มี3อย่างครับที่เราเฮ็ดกับงัวนมพวกนี้ครับ งัวนมตัวผู้นะครับ ก็ ถ้าแม่นเฮ็ดไปแล้วมีผลข้างเคียงก็รักษาตามอาการของงัวครับ ตัวใดที่เราฝังฮอร์โมนแล้วความกำหนัดยัง มีคือเก่าเราก็ต้องฝังอีกครับ
ต้องเฮ็ดซ้ำอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นครับต้องซ้ำครับ
ต้องให้เราสังเกตงัวเนาะ
ครับสังเกตอาการของงัวครับ
ครับก็บ่แม่นว่าการฝังไปแล้วบ่ดีบ่ยังมีความกำหนัดอยู่ก็เฮ็ดใหม่
ครับ
นะครับหรือว่า คันเฮ็ดไปแล้วยาถ่ายพยาธิงัวยังจ่อยหรือว่าอิหยังนี่เราก็ต้อง
ครับ
เฮ็ดเพิ่มเติมอีก
ครับสามารถซ้ำได้อีกครับ
สามารถซ้ำได้อีกนะครับแต่ว่า
ครับ
เบื้องต้นก็เฮ็ดประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็สังเกตอาการงัวไปนำนะครับ
แม่นครับ
ครับหลังจากที่เราได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่านะครับ คือคุณพ่อวันชัยนะครับเพิ่นก็มีการพักงัวก่อนนะครับเพราะว่างัวเพิ่นได้เดินทางมาจากหม้องอื่นนะครับพักไว้14มื้อนะครับหลังจากงัว ปรับสภาพอากาศได้แล้วนะครับเพิ่นก็ถึงเฮ็ดขั้นตอนการถ่ายพยาธินะครับฉีด วัคซีนนะครับแล้วก็ ฝัง ยานะครับเข้าใบหูเพื่อลดการเกิดกำหนัดของงัวผู้นะครับในการ เฮ็ดงัวขุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมบารุสิเกตนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ
งัวดื้อดื้อก็ต้องปัก
บ่เห็นซื่อครับ ขนาดนี้ยังงามอยู่